กราบสวัสดีท่านผู้ชมชาวไทยทุกท่านเลยนะครับห่างหายจากการเล่น Soul Knight ไปอย่างเนิ่นนานนะครับและวันนี้อยู่กับผมคนเดิมนะผม ART com นะครับ ก็วันนี้นะครับเกี่ยวกับอะไรวันนี้ อยากจะถาม ไม่อยากจะถามสิ ไม่ได้คิดสมองก่อนโอเคมาพูดถึงว่าทำเออ Soul Knight ทำไมถึงเล่นออฟไลน์ไม่ได้แล้วนะครับโอเคก็ต้องพูดอย่างนี้นะครับว่า Soul Knight มีมาตรการใหม่เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับพอดีว่ามีคนมาคอมเมนต์ว่าพี่ครับผมเล่น Soul Knight ผมปิดเน็ตและผมไม่มีเน็ตตอนตอนนี้มีเน็ตเล่นอ่ะผมไม่มีเกมเล่นเลยครับพี่มันทำไมถึงเล่น ออนไลน์ไม่ได้ออฟไลน์ไม่ได้ครับพี่นะครับก็ต้องบอกไว้ตรงนี้ว่า Soul Knight ได้ทำการเปลี่ยน นะครับนโยบายใหม่ที่เรียบร้อยแล้วครับก็ Soul Knight ตั้งแต่ภาคหนึ่งยันภาคสองเนี่ยจะเป็นแบบออนไลน์แล้วทั้งสิ้นนะครับจะไม่มีคำว่าออฟไลน์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็จะเห็นว่าจะเป็นแบบนี้แล้วนะครับเออคือต้องแบบล็อกอินผ่านอีเมล Google หรือทาง Chiliroom เท่านั้นนะครับถึงจะเล่นตัวเกมนี้ได้และที่สำคัญจะต้องมีอินเทอร์เน็ตนะครับเพราะฉะนั้นแล้วตั้งแต่เวอร์ชัน หกจุดศูนย์จุดห้าจุดสิบ ขึ้นไปเนี่ย สิบ ใช่ไหมสิบ หรือแปดนะครับมองไม่เห็นเมื่อกี้ภาพมันเออฟิล์มมันติดนะครับเอาเป็นว่าตั้งแต่เวอร์ชันนี้ขึ้นไปนะครับจะไม่สามารถที่จะเล่นออฟไลน์แล้วได้แล้วนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเสียใจด้วยกับคนบางคนแบบเช่นผมที่ไม่มีเน็ตบางครั้งไม่มีเน็ตเล่นเกมออฟไลน์เนี่ย ก็ต้องเสียใจเป็นณที่นี้นะครับว่า Soul Knight มันเปลี่ยนไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เนาะเพื่อนโยบายต่างๆของมันนะเช่นการโปรการแฮ็กการอะไรเนี่ยซึ่งพวกเนี้ยทาง Soul Knight จะได้ทำการไล่แบนที่เรียบร้อยนะครับเพราะฉะนั้นแล้วใครที่ทำ อะไรบางอย่างเกี่ยวกับไฟล์เกมเลยทั้งสิ้นครับจะเสี่ยงโดนแบนนะครับอืมไม่เชิงว่าโดนแบนเลยนะจะเขาว่าเขาเรียกว่าจะเสี่ยงโดนมาซะมากกว่านะครับผมนะครับก็เดี๋ยวเรามาล็อกอินกันเลยนะครับ อ่ะโอเคนะผมทางตัวเกมก็จะให้เราล็อกอินผ่านสองตัวเกมที่เรียบร้อยนะครับ นะครับส่วนของหน้าตรงนี้นะครับใครที่ยังไม่ได้อัปเดตนะครับอัปเดตถ้าเราอัปเดตเสร็จแล้วนะครับผมให้เราทำการที่จะโหลดเซฟเพื่อเข้าใส่อีเมลเรานั้นๆด้วยนะครับเพราะว่าตัวเกมใหม่เนี่ยตัว Cloud เออตัว Cloud Server จะหายไปเลยนะครับ จะอยู่ในอีเมลแทนนะครับซึ่งความปลอดภัยมันก็จะมีมากขึ้นนะครับผมนะนั่นเองนะครับโอเค Cloud ก็เหมือนเดิมครับเขียวดันเซฟข้างล่างขึ้น เออฟ้าดันเซฟข้างล่างลงประมาณนี้เซฟด้านล่างเป็นเซฟปัจจุบันนั่นเองนะครับต้องพูดอย่างนี้อันที่ Cloud Server คือเซิร์ฟเออคือเออไอ้นั่นในปัจจุบันนะครับผมนะครับไป นะครับประมาณนี้นะครับผมนะครับกับตัวเกมนะครับ Soul Knight นะครับและคำถามที่ว่าทำไม Soul Knight ถึงเล่นออนไลน์ไม่ได้ก็บอกไปแล้วนะครับว่า Soul Knight มีมาตรการใหม่นะครับที่ เออเด็ดขาดมากขึ้นนะและที่สำคัญครับมีโหมดออนไลน์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแต่ไม่รู้ว่า จะเสถียรหรือเปล่านะครับผมก็ต้องพูดไว้ตรงนี้ว่าอาจจะยังไม่เสถียรแล้วเพราะว่า ตัวเออทาง Chiliroom เนี่ยไม่มีคำว่าเซิร์ฟเสถียรเลยนะครับอืมนะครับ ประมาณนี้นะครับผมนะ ก็คลิปนี้บ๊ายบายคลิปหน้าไปเจอกันสวัสดีครับแล้วก็ใครที่หาเกมออฟไลน์ เล่นนะครับก็ต้องขอแสดงความเสียใจด้วยครับเพราะว่า Soul Knight ได้ทำการเปลี่ยนไปแล้วจริงๆนะครับเพื่ออนาคตของเกมนะจะได้ไม่มีแบบพวกแฮกพวกโปรนะครับแต่ส่วนตัวก็ เสียใจนิดหนึ่งนะครับผมนะอุ้ยมันมีโหมดใหม่นะครับนี่นะครับ Kingdom เหรอ อ่านถูกหรือเปล่านะครับไปไม่เป็นไรนะครับ ก็บ๊ายบายครับคลิปนี้ บ๊ายบายคลิปหน้าเจอกันสวัสดีครับผม